อยากได้ตัวละครเก่งๆ อยากได้ skin สวยๆ แต่ไม่อยากเติมแพง ต้องนี่เลย ร้าน RICHMAN SHOP เติมคุ้ม เติมไว ปลอดภัย 100% เพียงแค่ใช้เลข UID เท่านั้นในการเติมเงิน เสียเวลาไม่นาน แถมยังปลอดภัยอีกต่างหาก สามารถ add Line ไปสอบถามทางร้านได้เลย อย่าลืมใส่แอดกันด้วยนะ ซึ่งในเดือนมิถุนายนนี้ ทางร้านเขามีแจกรางวัลใหญ่ด้วยนะ เพียงแค่เติมเงินเกมใดก็ได้ 299 บาทขึ้นไป ก็สามารถร่วมลุ้นของรางวัลได้เลย รายละเอียดตามภาพเลยครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nuetae Channel นะครับผม วันนี้อยู่เกม Counter Side นะครับ ในคลิปวิดีโอนี้ครับ ผมจะพาไปส่องผู้เล่นระดับ top นะครับใน PVP นะครับ ว่าเขาใช้ทีมอะไรในการเล่น PVP กันบ้างนะครับ เพื่อเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆนะครับ ในการจัดทีมลง PVP นะครับ เอาละไปดูกันเลยดีกว่านะฮะเริ่มกันด้วยที่คนแรกนะครับผม นี่ครับทีมของคนนี้ฮะ จัดมาเนี่ยโอ้โหเลเวล110หมดเลยนะ เกือบทุกคนนะฮะ ก็ใช้ฮิลเด้ครับ แล้วก็ริยูมีนะครับ เป็นแท้ง2ตัว แล้วก็มีไคหว่องครับ กับน้องแฝดครับ แล้วก็ใช้ตัวล้วงถึง2ตัวเลยนะ ใช้หมวดคังกับใช้อลิซาเบธนะครับ เป็นตัวล้วงครับ ก็มีตัว damage เป็นโรซาเรียครับ มี sup แค่ตัวเดียวเท่านั้นนะ ไม่มี heal เลยนะฮะ ก็เป็นยังฮาริมครับ heal ได้ตอนใช้ท่าไม้ตายเท่านั้นครับยังฮาริม ก็เป็นทีมที่ค่อนข้างครบเครื่องนะครับ มีเก็บแนวหลังศัตรูได้ด้วยนะฮะ แล้วก็ใช้ยาน enterprise นะครับ เอาละครับ คนที่2ครับ อันดับ2 ใช้คล้ายๆกันเลยนะ ไม่คล้ายละเหมือนเลยครับผม ฮิลเด้ ริยูมีครับ เป็นแท้ง2ตัวเหมือนกัน แล้วก็มีน้องแฝดคอยปั่นป่วนครับ แล้วก็ตัวสอยแถวหลังฮะ เป็นหมวดคังครับ กับอลิซาเบธครับ damage มีตัวเดียวเป็นโรซาเรียครับ แล้วก็ไคหว่องครับ โอ้โห เหมือนกันเป๊ะครับ อันดับ1อ่ะ อันดับ2เอาครับ ไปดูอันดับ3บ้างฮะ อันดับ3เนี่ยจัดต่างกันแล้วครับ มีไรอันนะ ไม่มีฮิลเด้ awake นะครับ แท้งเนี่ยใช้2ตัวนะ สตองโฮกับไรอันครับ แล้วก็มีน้องแฝด damage เนี่ยเป็นโรซาเรียครับ แล้วตามด้วยไคหว่อง ตัว support เนี่ยเป็นยังฮาริมครับ กับจินัตสึครับ แล้วก็ตัว damage แถวหลังครับเป็นมียานะครับ ยาเป็นนิวไฮโอนะ ทีมนี้น่าสนใจครับใครที่ไม่มีฮิวเด้นี่ก็ลองดูทีมนี้ได้นะฮะ เอาละอันดับที่4นะครับ อันดับที่4เฮ้ยจัดทีมคล้ายๆกับทีมอันดับที่3เลยนะแท้ง2ตัวนะฮะซองโฮกับรียูมีแล้วก็ มีตัวล้วงข้างหลังฮะเป็นอลิซาเบธครับกับหมวดคังนะครับ แล้วก็มีชินัสึครับ เป็นตัว sup กับยังฮาริม มีน้องแฝดด้วยเป็นตัวป่วนนะ แล้วก็มียาครับเป็นตัว damage แถวหลัง ดูที่อันดับที่5ครับ อันดับที่5โอ้โห มีลิจิซูแล้วนะครับ เอามาด้วยนะเนี่ยคอส5นะ ใช้ตัวแท้งเป็นฮิวเดอเวคครับ แล้วก็มีน้องแฝดด้วยอลิซาเบธกับ หมวดคังฮะเป็นตัวล้วงแถวหลังใช้บ่อยมากเนี่ย2ตัวนี้ แล้วก็ ใครหว่องนี่มีทุก ID เลยนะ โอ้โห จัดมาทุกทีมฮะใครหว่องนะฮะจัดมาทุกทีม แล้วก็โรซาเรียฮะ ต่อมาครับอันดับที่6ครับ Frag Flammer อันนี้ใช้ต่างกันนิดหน่อยครับมีน้องคลอเดียนะเป็นฮิล ที่เหลือคล้ายกันเลยนะ อันนี้เปลี่ยนแค่หมวดคังครับกับคลอเดียแค่นั้นเองนะ ที่เหลือเหมือนกันเลยครับ2แท้ง2ฮิล แล้วก็ตัวล้วง1แล้วก็ Ranger 2ครับแล้วก็ Striker 1ครับเป็นน้องแฝด ก็จะเห็นว่า ทุกทีมนะ ของระดับ top นะครับ น้องแฝดนะยังฮาริมครับใครหว่อง ฮิวเด้ครับโรซาเรียครับติดตลอดอลิซาเบธด้วยครับ ยอดนิยมเลยนะ ต่อมาครับคนนี้บ้าง นี่ใช้ทีมคล้ายๆคนที่แล้วนะแล้วก็เปลี่ยนเป็นใช้มียานะครับ มียาแล้วก็ หมวดคัง คู่กับอลิซาเบธครับเป็นตัวล้วงแถวหลัง support มีคลอเดียคู่กับยังฮาริมครับ แนวหน้าก็เป็นฮิวเด้นะ มาน้องแฝดแล้วก็โรซาเรียครับ คล้ายๆกันนะ ครับมาดูอันดับที่ 9 ครับ อันดับที่ 9 นี่จัดแปลกนิดนึงนะมีคารินหว่องด้วยนะครับ ที่เหลือนี่คล้ายๆกันเลย มี support 3เลยนะทีมนี้ ชินสึครับกับ ยังฮาริมแล้วก็ ครอเดียนะ แถวหน้าก็เป็นฮิลเด้คู่กับ ริยูมีนะฮะ แล้วก็มากับน้องแฝดแล้วก็ น้องมียาครับกับคารินหว่องนี่ยืนแถวหลังเอา ทีมนี้ไม่มีตัวล้วงนะ เอาละดูอันดับที่ 10 กันฮะ อันดับที่ 10 ใช้จูชิยุนนะครับตัวเคาน์เตอร์ ตัวล้วงไม่มีนะครับ มีฮิลเด้แล้วก็สตรองโฮครับเป็นแท้งมากับริยูมีเลยโหแท้ง3เลยเหรอ โอ้โห อันนี้แท้ง3แล้วก็อัด damage ไปที่โรซาเรียคนเดียวเลยนะฮะ แล้วก็มีน้องแฝดลงมาคุมสถานการณ์แหละเน้นแบบลงบ่อยอะไรอย่างนี้ ครับมี sup 2ตัวครับยังฮาริมกับ ชินสึครับ โอ้โห เท่าที่ดูจาก10อันดับแรกเนี่ย ตัวยอดนิยมเนี่ยเหมือนกันหมดเลยนะฮะใครหว่องฮิลเด้ awake ครับ แล้วก็น้องแฝดครับ ริยูมีนะฮะ แล้วก็ล้วงตัวล้วงเนี่ยเป็น หมวดคังครับกับอลิซาเบธครับ ตัว support ก็ยังฮาริมครับ มาบ่อยมากนะครับ โอเคละ ก็ week นี้ครับก็น่าจะเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆได้นะฮะ ใน10อันดับแรกที่ เราไปส่องกันมาเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูของเกาหลีกันบ้างครับว่า เป็นยังไงบ้างครับ meta เกาหลีตอนนี้ เอาละครับเรา warp มาที่เกาหลีแล้วนะครับเดี๋ยวมาดู top 10 ของเกาหลีกันนะฮะว่า ใช้ตัวอะไรใน PVP กันบ้างนะครับ เอาละครับเริ่มกันที่อันดับที่1ครับของเกาหลีนะ แต้ม 6,000 เลยนะโหดมากนะฮะ ใช้ Sigma ครับแล้วก็มากับยาน enterprise นะครับ แล้วก็ใช้ตัว SR ตัวนี้เนี่ย passive เขาเนี่ย เคาน์เตอร์ครับ โดน damage น้อยลงครับ 30% ครับแล้วก็เพื่อนร่วมทีมจะโดน damage น้อยลงจากเผ่าเคาน์เตอร์ 15% นะตัวนี้นะ แล้วก็ใช้ลิลลี่นะลิลลี่เนี่ย ทำปาระเบิดหลับได้นะครับแล้วก็ทำให้ความแม่นยำและการเคลื่อนที่ของศัตรูช้าลง 60% นะครับ เอาไว้ชะลอศัตรู debuff ศัตรูนั่นแหละนะครับ ส่วนเครื่องบินนี้เอาไว้ยิงยานแม่ศัตรูอย่างเดียวนะฮะ ยิงอากาศเท่านั้น แล้วก็ใช้ มิสตรานะครับเป็นตัว awake นะตัวนี้โหดมากนะครับมิสตรา debuff รัวๆเลยนะตัวนี้ โหมาคู่ลิลลี่นี่มันเลยนะ แล้วก็มีซิกมาครับคอย buff ป้องกันให้เพื่อน ก็มีไคหว่องแล้วก็มี น้องแฝดโอ้โหทีมนี้นี่คือแบบ ทีมยื้อแล้วก็ทีม buff แล้วก็ debuff เลยนะฮะทีมนี้ ไม่ธรรมดานะ เอาครับไปดูอันดับ2กันฮะ อันดับ2จัดคล้ายๆเมื่อกี้นะ มีลิลลี่เหมือนกันมินิสราเหมือนกันแล้วก็แฝดนะครับซิกมาเหมือนกันเป๊ะเลยยานเหมือนกัน ต่างกันนิดเดียวครับเปลี่ยนอลิซาเบธกับ น้อง มิล่านะฮะ นี่เอาไว้ล้วงนะมิล่านี่ก็เป็นตัว sniper ครับยิงแถวหลังแรงเหมือนกัน ก็จัดคล้ายๆกันนะ อันดับ3ครับ โอ้โหมินิสราอีกแล้วนะครับ awake โอ้มาคู่กับ นายูบินนะอันนี้โดนแบนอยู่นะครับนายูบินเนี่ย เซราฟีมครับผมอันนี้ตัวแท้งนะ โหดมากนะตัวแท้งตัวนี้ กาอึน ทีมนี้จัดแปลกฮะ ก็มีอีฟลีนด้วย ใช้เกฟเนียเกราะนะครับ อันดับที่4นะครับ ใช้ awake เป็นมินิสตราหมดเลยนะ อันดับที่4ก็จริงมินิสตราเนี่ยถือว่าเป็นมะเร็งนะครับของ PVP ของเกาหลีนะเพราะว่าทั้ง debuff ได้แล้วก็พอเลือดน้อย เหลือ 60% เนี่ยจะเสก ตัวสไปร่าออกมานะครับ เป็น SR เลยนะสไปร่านะครับ ค่อนข้างโกงนะมินิสตรานะครับ ใช้ลิลลี่กับ ไอตัวเนี้ย พ่อหนุ่มหมวกไหมพรมเนี่ยครับ กับน้องแฝดนะบ่อยมากนะแล้วก็เครื่องบินเนี่ยครับ มีทหาร SR ด้วยนะ ครับต่อไปครับอันดับ5ครับ อันดับ5ใช้นายูบินเหรอ โดนแบนอยู่ไม่ใช่เหรอ แล้วก็มินิสตราครับ เซราฟีมมันใช้เยอะ น้องแฝดนะครับลิลลี่โหตัวยอดนิยมนะน้องแฝดลิลลี่ แล้วก็มินิสตราเนี่ยยอดนิยมเลย จัดทีมคล้ายๆกันนะฮะ ต่อไปครับอันดับ6ครับ เหมือนกันอีกแล้วนะ มินิสตราน้องแฝด พ่อหนุ่มไหมพรมของเราแล้วก็เครื่องบินอันนี้ เครื่องบินเนี่ยได้ buff นะครับก็เลยจัดกันมาเยอะนะครับ อันดับ7ต่อเลยแล้วกันครับ จัดคล้ายๆกันเหมือนกันเลยนะเนี่ย มินิสตราน้องแฝดเซราฟีมลิลลี่นะครับแล้วก็มิล่านะ ไอ้เจ้านี่ได้ buff นะครับ จัดทีมคล้ายๆหมดเลย คนที่ 8 ครับมา ใช้ซิกมามินิสตราเหมือนกันแฝดอีกแล้วนะกาอึน เครื่องบินนะครับได้ buff ข้อหมวกไหมพรมโอ้อันนี้ใช้อันนี้นะไอ้ tower ตัวนี้ อันนี้มาแหวกแนวมากเลยนะ ID นี้ โอเคครับต่อไปครับอันดับที่ 9 ครับ ติ๊กมา เซราฟีม แฝดนะครับมินิสตรา มิล่านะเหมือนกันหมดเลยลิลลี่นะครับอีฟลีนนะ จัดกันเหมือนกันหมดเลย กาอึนด้วย มาอันดับที่ 10โอ้เหมือนกันอีกแล้วครับต่างกันแค่นายูบินเฉยๆโอ้เหมือนกันเลยนะฮะทีม โอเคฮะก็10 อันดับครับของเกาหลีผ่านไปครับสังเกตว่า ทีมจะจัดคล้ายๆกันนะฮะก็ขึ้นอยู่กับบาง week ด้วยแหละมันจะมีบางตัวที่ได้ buff นะครับก็จะจัดตัวนั้นๆบ่อยหน่อยนะครับอย่าง week นี้เครื่องบินสีดำเนี่ยได้ buff เยอะนะครับก็จะจัดลงมาเยอะหน่อยนะครับเนี่ยครับตัวนี้ได้ buff นะฮะเลยจัดมาเยอะหน่อยนะครับ แต่น่าสงสัยตรงที่ว่า นายูบินนะครับโดนแบนก็ยังเอาลงนะเมื่อกี้มีตัวนี้โดนแบนด้วยครับเอาลงนะฮะ แปลกมากครับ แต่ก็เป็นที่น่าสังเกตครับว่า กาอึนเนี่ยคนนิยมใช้ครับในเกาหลี นะครับนิยมใช้ ซิกมานี่ก็ใช้กันเยอะมากเลยนะ น้องแฝดเนี่ยก็ยังเป็นฮอตฮิตนะครับใน PVP ครับใช้ยาวๆครับ มีน้องแฝดก็ปั้นไว้ไม่เสียหายแน่นอนนะฮะ ดัน110ได้เลยนะครับน้องแฝดใช้เยอะจริง top 10ในเกาหลีเนี่ยใช้กันตลอดเลยนะครับ เยอะมาก เป็นไงบ้างครับกับการส่องผู้เล่นระดับ top นะครับของทั้งเซิร์ฟเวอร์ SEA แล้วก็เกาหลีนะครับจะสังเกตว่า top 10 ของแต่ละเซิร์ฟเวอร์เนี่ยก็จัดทีมคล้ายๆกันเลยนะฮะจะมี core ทีมที่เหมือนกันอยู่ประมาณ 4-5 ตัวเลยนะครับแล้วที่เหลือก็เป็น minor ครับที่ แล้วแต่ความพร้อมของแต่ละคนแหละว่ามี ตัวละครหรือว่ามีของที่เหมาะสมกันขนาดไหนนะครับบางคนก็จะเล่นต่างกันไปนิดๆหน่อยๆนะครับแต่ว่า core หลักๆเนี่ย 4-5 ตัวเนี่ยเหมือนกันเป๊ะนะครับฉะนั้นในการจัดทีม PVP ในแต่ละ week เนี่ยเราสามารถอ้างอิงระดับ top เซิร์ฟได้นะครับ ก็ลองดูแล้วกันนะครับคิดว่าน่าจะเป็นแนวทางกับเพื่อนๆนะครับในคลิปวิดีโอนี้ นะครับก็ที่สังเกตในเซิร์ฟเวอร์เกาหลีเนี่ยตัวที่ใช้ยาวๆเนี่ยก็น้องแฝดนะครับ ใช้ยาวๆแล้วก็ มีพวกอีฟลีนอะไรพวกนี้นะฮะเป็นสาย heal ที่ยาวๆนะครับกาอึนก็โอเคนะครับเห็นก็ใช้บ่อยอยู่นะครับ แต่ดา week นี้เนี่ยริยูมีนะครับโดนแบนไม่งั้นก็น่าจะใช้เยอะ นะครับ ก็โอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะฮะก็ หวังว่าน่าเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับที่เล่น PVP ที่อยากไต่แรงนะครับก็เอาเป็นแนวทางได้นะครับ โอเคแล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปครับผมฝากรบกวนกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับ